เพื่อนลากมาเนี่ยอยู่หลังเนี่ยอยู่หลังเนี่ยลากเพื่อน ลากมา ลากแล้วก็งัดไปโบ๊ะ <laughs> งัดมาเพื่อน ไป เรียบร้อยโดนไปก่อน <laughs> พีระมิดเฮดงัดแบบ sniper รู้ตัวอีกทีก็ลงไปจูบพื้นแล้วโดยผมจะใช้ได้ออนแผ่นจารึกอันนี้ด้วยจำให้ถ้าเกิดเรากำลังลากเส้นอยู่เนี่ยตัวเราจะไม่มีเสียงหัวใจเอามา combo กับเหรียญแดงจะได้เกิดเรายิ่งลากเส้นไกลเท่าไหร่ skill งัดของเราก็ยิ่งไกลขึ้นมากเท่านั้นโดยจะไกลได้สูงสุดคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือก็คือประมาณ ยี่สิบ เมตรคือใครที่กำลังปั่นไฟหรือกำลังนั่งฮิวเพลินๆเนี่ยแล้วก็ไม่ดูหน้าดูหลังบอกเลยวูบแน่นอนยิ่งเอามาเล่นกับ perk มองฮิวของ Nurse ที่จะทำการมองออร่าของคนที่กำลังฮิวอยู่ในระยะ สามถึงสอง เมตรก็จะมาให้เล่นง่ายขึ้นไปอีกแล้วก็ perk สองจะเป็นสองทำลายของด็อกเตอร์ที่จะทำการลดระยะเสียงหัวใจลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือประมาณ แปด เมตรตอนที่เรายังไม่ได้ไล่ใครอยู่เนาะก็เอาไว้เดินหาเซอร์ตอนที่กำลังมองฮิวได้ง่ายขึ้นแบบมากๆแล้วก็ perk สามกับ perk สี่จะเป็นเสาขาวทั้งคู่เลยโดยอันนี้จะเป็นเสาขาวออร่าจะได้เกิดเซอร์ถูกลงมาจากเสาขาว perk นี้จะทำการเผยออร่าของทุกคนยกเว้นคนที่ลง hook มาเป็นเวลาเจ็ดวิเลยแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเสาขาวถ่วงเกมเนาะโอเคปะก็จะมีตามนี้ดูที่เกมกันดีกว่า Let's go dude คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุดสั่งซื้อง่ายจัดส่งไวเลือกได้เลยไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลงหูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์และอย่าลืมโค้ดพี่ยินรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเมื่อซื้อครบ สองพัน บาทนะครับ เอาจริงด่านเนี่ยผมไม่ได้แบบไม่ได้ไปเจอบ่อยเนี่ยคือด่านที่มันย้อมฟิลเตอร์ใหม่มาอ่านนี่ไงเจอแล้วโอ้โหเซฟบอร์ดเดินตัวแหลกเลยนะเพื่อนคือมันน่าจะแบบอยู่ไกลเราเกินแหละมันก็เลย render ภาพแบบไม่ไม่ได้ดีเดย์เลยขนาดนั้นเห็นคนอยู่ตรงบ้านเล็กนะ แต่คือขอเดินลื้อแถวนี้ก่อนอ่าแต่ผมไม่ไม่เจอใครเลยเว้ยนี่ทุกคนตรงบ้านเล็กนี่คือแบบค่อนข้างที่จะเยอะแบบเยอะเอาการเลยอ่าตอนนี้ตัวละครเราไม่มีสนใจนะผมตอนนี้ อ่าได้ปะเนี่ยถ้าเกิดงัดตัวนี้ได้ปะเนี่ยคิดว่า งัดไปโอ้ยโดนด้วยเว้ย <laughs> โดนแบบโดนเฉยอ่ามีคนปั่นเครื่องข้างคนนึงเอ้าปั่นหรือหรืออ๋อออกไปละออกไปละ เอ่อแล้วเขาทำอะไรวะเนี่ยเออขอลากก่อนเพื่อน ลากมา ตอนนี้คือตัวเราไม่มีไฟแล้วผมตอนนี้ไม่มีไฟเอ้าแต่คือ skill ทั้งหมดละ เพื่อนเอาไงดีจะเข้าไม้นะป่ะคิดว่าได้อยู่นะว่าได้อยู่เอาจริงเอ้ยเอาจริงไม่ได้แอดเดดเดย์หลอกก่อนด้วยเราก็แบบเราก็ไม่หลงกลไงอืม มาได้คนแรกไปก่อนแบบไวๆความไวแสงอ่าอันนี้ผมตั้งปุ่มอ๋อผมตั้งผมตั้งปุ่ม อ่าปลาปลาหิมะปุ่ม ultimate คือใช้ใช้ปุ่ม F รู้สึกไม่ถนัดอ่ะมาขอทืบก่อน เอาแล้วคือแบบฮิวเลยวะอันนี้ฮิวเลยปะคิดว่าอ๋อน่าจะฮิวเลยคิดว่า มาแต่ตอนนี้ตัวเราไม่มีไฟแล้วผมไม่มีไฟไม่มีไฟเอาไงดี งัดมาโบโบ <laughs> นี่เป็นสายแบบ sniper ดีกว่ามาดิเพื่อนว่าผมซ้ำเลยเอ้ยอ๋อปัดเปียวเหรอโอ้โหดูงัดไปเลยแต่คือเราก็ไม่ได้แบบงัดไกลอะไรขนาดนั้นแล้วไง มาดิเพื่อนมาผมซ้ำเลยผมไม่สนอะเพราะว่าคือคนนี้เขาติดอ่าติดด้วยเวลาผมฉะนั้นก็เราส่งกงมาเลยได้แบบสบายๆอ่ะหลอกก่อนรอบนึงเอ้ย ไม่โดดด้วยว่ะคนนี้หืมเป็นคนแบบเก่งเลยขนาดนั้นเดี๋ยว balance เลยโดดมาอย่างเงี้ย ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้อะคือส่งกงก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันดีๆ ไป อ๋อคนปั่นอยู่เครื่องนู่น ก็ว่าทำไมแบบว่ามีคนเนียนอ่านได้ไงเจอแล้วผมเจอแล้วเจอแล้วเอาเพื่อนสวัสดี มาตอนนี้คือเรายังไม่ได้งัดนะผมแปลว่าแปลว่าคือเรายังอืมยังตีแบบสบายสบายเอาแล้วใครระเบิดเครื่องข้างๆวะน่ะ ได้ไหมเนี่ยคิดว่าตรงนี้ได้อยู่ว่าเอาจริงได้อยู่นะ ได้ไหมเนี่ย ไม่รู้งัดมาก่อน โบเอ้ยไม่โดนหูเป็นคนสุดจัด อ่าแล้วคนนี้สปินไปเนี่ยอ๋อน่าจะสปินอยู่แล้วผม ยังได้อยู่นะเอาจริงได้อยู่ โบว่าแล้วได้อยู่ <laughs> ได้แบบได้แบบเฉยๆเลยอ่าผมว่ามิเคล่าที่ชื่อว่า user แปลกๆแล้วน่าจะไปแบบดิ่งไปช่วยเพื่อนละคิดว่าอ่าจากนั้นก็แขวนเสาเขาก่อนแล้วกันนั่นคือเดอะไวท์ตายคาเสาอะไรไม่มีใครช่วยอีกเหรออ๋อช่วยแล้ว มาอ่าน่าจะฮิวต่อปะอันนี้ผมไม่รู้นะฉะนั้นขอลากแบบมาใกล้ๆก่อน ลากมาใกล้ๆก่อนอ่าดูทรงน่าจะไม่ฮิวเอ้ยไม่ฮิวก็แย่ละ อันนี้ว่าได้ปะคิดว่า งัดมาเผื่อโดนเอ้ยไม่โดนเฉียดหัวนิดเดียวอ่าโอเคมูบอกกลับมาโดน บอกกลับมา เสียงอ่านี่บอกแล้วเสียงค่อนข้างชัด น่าจะอุ้ยงัดไปเพื่อนโดนหลังขาดไปก่อนแบะหนึ่งไอ้แล้วก็คือแบบแม่นเกินเอ้าอันนั้นคือนั่งปั่นต่ออ๋อโอเคนั่งปั่นต่อจริงไอ้เราก็คิดซ้ำเกินพอดีผมเอาเอาไว้ให้ตายก่อนเพราะว่า เฮ้ยเดยวไว้หาย เฮ้ยเดยวไว้อยู่นี่มาคือเดยวไว้อะ คือแบบ ไม่มีใครหลังแน่นอนเพราะว่าเพิ่งลงฮุกมาเพื่อนตีหลังเฮ้ยโอ้โหเก่งจัดมาดิเพื่อนนายไม่มีใครหลังหรอกเพื่อนโอ้นายเพิ่งลงกงมา โอ้แล้วเครื่องข้างๆก็คือแบบใกล้ติดด้วยนะเพื่อนฝืนไหม โอ้บล็อกเพื่อนโกรธสิด้วยเพื่อนไม่ทันเลย <laughs> ยังไงก็ไม่ทันหรอก อ่าเป็นกดให้แบบตายไปทุกคน ผมว่าเดี๋ยวมิเคล่าก็น่าจะไปฮิวตัวเองขอทิ้งก่อนทุกคนขอขอทิ้งก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็อ่าคนผมว่านั่งฮิวอยู่แหละแต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอลากลากกลับมาก่อน คือไม่รู้เอ้าอะไรตรงนั้นวะเนี่ย อันนั้นอ๋อโดนโดนหลอก มา เฮ้ยเสียงเจ็บเอาไว้เสียงเจ็บเสียงเสียงวิ่งเสียงแบบกุบกับกุบกับกุบกับเมื่อกี้โอ้โหดีได้แบบ หูฟังเราดีจากหูนิสัยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหทำไม ที่นี้เขาปืนปั่นไฟกันโหดจัดขนาดเนี้ย <laughs> อันนี้คือแบบว่า เราออกมาแค่แป๊บเดียวคือแบบติดแล้วอ่ะอ่ะถ้าเกิดเราแขวนเตาขาวจะจะคุ้มไหมเนี่ยเอาแล้วใคร เหยียบรถเราวะน่ะอ๋อเหยียบไปไหนก็ไม่รู้ด้วย อ่านี่ไงเพื่อนมีคนมาแล้วผมก็ เฮ้ยโอ้โหจะงัดงัดไปโดนเมื่อกี้ งัดมาเฮ้ยโอ้โห ถามจริงคือแบบรู้ได้ไงก่อนเพราะว่าเซเบิลที่มันแบบว่าเป็นชื่อ user น่ะผมว่าเอาจริงคือแบบ อ่าดูทรงดูทรงมีของไงไม่รู้เพราะว่าปกติคนชื่อแปลกๆจะแบบจะน่ากลัว อะไรคนโอเคคนนี้จะเข้ามาเล็กชัวร์แล้วคนรอไปหนึ่งรอไปหนึ่งน่าจะปั่นต่อแล้วคิดว่า งัดมาเพื่อน อ่าลอยโดนไปก่อน <laughs> บอกแล้วปั่นต่อชัวร์โอ้โหคนบ้าอะไรก็เป็นกันอ่ะมาไปก่อนมาคือขอแต้มหน่อยสักนิดนึงก็ยังดีเอ้าอยู่นี่ ได้ไหมเนี่ยคิดว่า ได้ปะ เอาไหนเพื่อนซ้ายขวาหน้าหลัง อืมเรียบร้อยซ้ายขวาหน้าหลัง ไอเราก็ขี่ซ้ำเกินไปเพื่อนส่งกงไปก่อน ผมว่าน่าจะไปเกิดตรงอ่าบ้านใหญ่นั่นแหละน่าจะอยู่หลังบ้านเลยคิดว่านะ เนี่ยอ่าอ่าจริงจริงด้วยเว้ยอ่านั่งอยู่ในป้าคิดว่าเอ้าไม่หิวเอาเพื่อนทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยเพื่อน งัดมาก่อนทีเอ้ยไม่โดนโอ้โหอันนี้คือลงมาก็คือแบบไม่หิวไม่หิวคือวิ่งฉีกไปเลยว่างั้นเอ้าคนนี้ก็ได้ผม น่าจะเข้านิดหน้าต่างไหนก่อนวะคิดว่า โดดไปเนี่ยไอ้โดดจริงเฉย งัดไปเพื่อนโดนไปก่อนทีดึงดังโบ๊ะ <laughs> เฮ้ยเห็นพอเห็นมิเคล่าปั่นอยู่เครื่องข้างนี่นะปั่นอยู่ฟื้นปั่นอยู่จากนั้นก็เดี๋ยวรอรอผมรอไปหนึ่งรอไปหนึ่ง รอ skill เรา cooldown แบบเยอะก่อนแล้วก็ลากมาตรงนี้คิดว่า นี่น่าจะถึงอยู่คิดว่า เพื่อนลากมาเนี่ยอยู่หลังเนี่ยอยู่หลังเนี่ยลากเพื่อน ลากมา ลากแล้วก็งัดไปโบ๊ะ <laughs> เราไม่ได้เอาโมลีมากันนั้นก็แขวนธรรมดาธรรมดาก่อนแล้วกันมาตายแล้วผมเรียบร้อยตายไปก่อนดิคุณ <laughs> ยี่แล้วแบบเมื่อกี้เห็นหางตาด้วยแบบมีคนปั่นอยู่ไปเพื่อน อะนี่ผมเห็น อ่าอุ้ยเพื่อนในเข้าในนี้เหรอเพื่อนได้เหรอ ได้เลยเพื่อนในเข้าในเธอไปก่อนคิดว่าเราไม่เห็นขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าผมไม่รู้ว่าอีกคนนึงไปไปไหนแล้วอ่ะฉะนั้นก็โอเคแขวนธรรมดาธรรมดาก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้แบบช็อตเท่ค่อนข้างที่จะแบบเยอะแบบเยอะมากแล้วไปโพลิเฟสแรกแล้วก็ไม่เคยแขวนเสาขาวด้วย อ่าทุกคนผมเห็นคนกำลังวิ่งมาช่วยผมว่าได้อยู่ว่าได้ เพื่อนเดินไปก่อนน่าจะ โบ๊ะโดดไปก่อนหืมเราก็แบบ งัดไกลแบบไกลมากเอาแล้วนี่ใครเนี่ยออกมานี่หลอกก่อนรอบหนึ่งเรียบร้อยเพื่อนตีหลังขาดมาโบ๊ะเอ้าเราเจอตำแหน่งคนท้ายพอดี ยังจะไปยิงกันได้อยู่เนาะแล้วคือเอาจริงแล้วผมเดินลื้อหาเซอร์อีกคนเซอร์เวอร์คนสุดท้ายอ่ะคือมาประมาณสักห้านาทีได้มั้งแล้วผมหาเขาไม่เจอตอนนี้ก็ต้องมานั่งลื้อใหม่อีกเอ้ยนั่งฮิวกันก่อนเฉย อ่าโอเคเจอแล้วผมเจอละเจอคนฮิวแล้วผม เจอคนฮิวแล้วเอาคนนี้ก่อนผมเอาคนนี้ก่อนคือเดี๋ยวผมเดินหาคนนี้เขาแบบว่านานแบบนานมากเลยนะเอาจริง นานแบบนานจริงเอ้ยไม่โดนไม่โดนเลยเว้ยอ่าออกไปไหนเอ่ยก็หลอกมาก่อนรอบนึง อืมเพื่อนไม่ต้องไม่ต้อง อ่าเอาไงต่อเพื่อน งัดมาเอ้ยหูโยกก่อนโคตรเซียน เพื่อนงัดตรงๆไปเออกูจะโดน <laughs> คือผมติดกับคนเนี้ยคือนานแบบนานมากคือวิ่งหาพอคนนี้ก็ดันแบบดันทุกคนอีกอ่ะฟาดหลังไปก่อนเอ้ยโดนเซนเซอร์อีกซื้อตะกินตั้งเพโดนเซนเซอร์จอมืดเฉย เอ้ยเจอเจอคนท้ายพอดีเว้ยเพื่อนเอาไงดีเอาไงดีไอ้โอ้โหวิ่งเถอะต้องได้เวลาวิ่งแล้วเพื่อน ได้เวลาวิ่งแล้วเพื่อน เออมาเพื่อน คนท้ายเอาไงดีพับไม้ก่อนมะไม่ยอมพับสิด้วยหนุ่มคนนี้ จากนั้นก็งัดตรงๆเลยไหมหรือว่าไง โอ้โหนึกว่าจะเข้าไม้มาไอ้เรางัดโคตรไกลนะบอกตรงเอ้ยโอ้โหโยกจะเดียนมาก่อนเดินตีไปนานดีกว่าไหมเราไม่เทตีแล้วผมตายยากปะเนี่ยตายยากไหม อ้าวไม่มีดูว่าจะมีตายยงตายยากมาป่ะโอเคอย่างนั้นก็ ส่งกงปิชาไปก่อนโอ้โหตานี้โอ้โหเราคือเดอะไวคนแรกที่เราจะกำจัดไปคือจุติร้อยด้วยนะ <laughs> อะไรจะแบบแต้มน้อยกันนะสงสารชิบหายเลย เอ้าโอ้โหมีคนโดนจนได้เว้ย อ๋อโดนแล้วก็ไปแบบว่าเนียนปั่นเครื่องนู่นอ๋อแล้วใครกรีดไหนวะเนี่ย อ่าเพื่อนถ้าเกิดเรางัดมาโดนปะว่าโดนอย่างนะเอาจริงเอ้ยแต่ skill เรางัดไปโดน งัดงัดไปโดนงัดหมดก่อน <laughs> โอ้โหอุตส่าห์แบบก็จะงัดจำที่เกียร์อะไรดีนี่คือแบบหมดกลางทางเฉยอ่าคือแบบพอเกิดขึ้นแบบแล้วอย่างที่บอกคือผมไม่ ไม่รู้เลยว่าเราควรว่าเดินไปตรงไหนก่อนดีอะ มาเพื่อนเอาไงดีเพื่อนอ่าน่าจะ งัดมาก่อนทีนี้เอ้ยไม่โดนเอ้ยเครื่องข้างนี่ใครเนี่ยไอ้เดี๋ยวนี่ โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหที่จะจะติดแล้วเดี๋ยวอะไรขนาดนั้นงัดไปเพื่อนเอ้ยเข้าหลังมาว่าปั่นต่อชัวร์ยังไงก็น่าจะปั่นต่อชัวร์เครื่องนี้ จากนั้นผมจะแช่แข็งเครื่องไปก่อนเรียบร้อยให้ปั่นเลยดีหรอเพื่อน เอ้ายูจีนเจอยูจีนเฉยเลยอ่าผมว่าไม่น่าจะงัดได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้เซียนเอ้ยเห็น ผมเห็นใครนะเนียกำลังจะแบบปั่นต่อนะโดนว่าตรงนี้คิดว่า เอ้ยไม่โดนเราก็ไม่ได้งัดไกลขนาดนั้นเอ้ยเห็นเห็นเห็นคนเห็นคนฮิวอยู่ข้างได้ไปได้เพื่อน ได้คิดว่า โบะมาเอ้ยไม่โดนมันอยู่ตรงไม้เฉยอ๋ออยู่นี่ฉี่ไปไกลเลยเพื่อนได้ไปเนี่ย งัดมาเผื่อโดน <laughs> เวอร์เกินนี่ก็เวอร์เกิน สักทีหนึ่งงัดมาเผื่อโดนเออมาเผื่อโดนนะดันโดนจริงด้วย <laughs> มารอบนี้คือเราไม่ได้เอาเสาขาวระเบิดมานะผมกะจะให้เขาแบบฮิวกันช้าๆยากหน่อย แล้วก็เครื่องแบบจะติดอยู่ประมาณสองสามเครื่องได้แล้วมั้งเนี่ยผมเสียเวลาไล่คนแบบคนเครื่องทำแบบนานจัดเลยทีเดียว อ่าไปก่อนทีนึง อ่าเครื่องข้างติดจนได้แล้วก็เครื่องตรงนี้ก็คือแบบจะติดแล้วเหมือนกันงัดนะเพื่อนโดนวะเนี่ยไอ้โดนไปก่อนทีนึงโอ้โหเราก็แบบเราก็เท่อยู่ อ่ะแล้วก็ โอเคแข็งไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าสักพักก็น่าจะมีคนมาละ ฉะนั้นก็แบบว่ารอก่อนขอล่างนี่ไว้ก่อน เพราะว่าบ้านใหญ่อ่ะนี่ไงบอกแล้วก็คือ เอ้ยอ่าหลุดฮุกเองเหรอผมไม่น่าใช่ไม่น่าใช่หลุดฮุกเอง ก็คือไม่ได้ฮิวต่อด้วยฉะนั้นก็มาขอตรงนี้ก่อน เอ้าได้มองหลังไว้เนี่ยคุณคุณไม่มองหลังทุกคน มองหลังคืออะไรมันจะที่ขนาดไม่มองหลังยังงัดไม่โดนเลยผมยังกากด้วยคือขนาดไม่มองหลังก็เนี่ย คือไม่มองหลังแบบจริงจังเกมมิ่ง เอาเพื่อนไม่มองหลังอย่างนั้นเลยไม่มองหลังก็มาวันนี้เพื่อนอ่าเพื่อนเอาไงดีเนี่ยเอ้ยไปโดนอ่าอย่างเวอร์มางัดไม่มองหลังจะโดนก่อนกี่โมงขอโดนก่อนมองซ้ายขวาก่อน โบะ <laughs> โอเคงัดคุณไม่มองหลังก็ถือว่าได้เล่นอยู่ตอนนี้กว่าผมจะแขวนคนที่เสร็จเครื่องข้างหลังคนน่าจะติดไปก่อนเครื่องข้างหลังข้างหลังนู่นน่ะคือไม่น่าใจว่าไปคุมอะไรแบบทันเลยดีจากนั้นก็ เฮ้ยคนนี้อะไรเนี่ยอ่าบอกแล้วเขาติดได้นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยใครยิงขาโอ้โหพับไปเพื่อน เฮ้ยไม่พับหรอ จริงมั้ยน่ะ กันไปก่อนทีนึงเพื่อนไม่ให้พับ ไม่ให้พับได้ได้อยู่ เอองัดหลังขาดไปก่อนเพื่อน แล้วก็ เอามาโอเคทำชิ้นกันนะทำตรงชิ้นก่อน แล้วก็งัดไปแถวนี้เอ้ยเพื่อนอันนั้นอะไรอะ โดดแล้วก็หายไปไหนเพื่อนได้ไหมเนี่ยตรงนี้คิดว่าได้ไหมเนี่ย โดดเฮ้ยมันขึ้นที่ต่างระดับก็เลยงัดไม่โดนอ้าวแล้วข้างนี่ใครเนี่ยเนี่ยเห็นข้างหลังข้างหลังเนี่ยคนหนึ่งขับไปเพื่อน เอ้ยไม่พับหรอไม่พับก็เข้าหลังไปโกฮอน แล้วก็เห็นเห็นเดียนะเห็นเดียกำลังแบบว่า มันกำลังจะอ้อมไปที่ไหนสักที่นึงนี่ไงเพื่อนของัดมา โบะเรียบร้อยโดนหลังขาดไปก่อน <laughs> อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยจะมาช่วยใช่ไหมเนี่ยถามว่าเนี่ย ไม่น่าทันอ่ะน่าจะว่า อ่านี่ไงโอเคเห็นหาตำแหน่งก่อนหนึ่งคนสองคนแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ อ่าหาตำแหน่งอยู่คนไม่ไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ฮุกไหนด้วยโอเคเขาแขวนคนนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เอามาแขวนนี้ไปก่อนแล้วก็ตั้งแต่เมื่อกี้ละเราจะทืบคนนี้คือไม่ได้ทืบอะไรดีเลย คือพอเราไม่มีเสาของระเบิดแล้วเครื่องไหลไหลแตกแตกต่างจากตาแบบเมื่อกี้แบบค่อนข้างหนักมากเลยอะ โอเคก็จิ้มมาเมื่อกี้เห็นคนแต่ว่ามากันแถวเนี้ย ผมว่าน่าจะนั่งฮีคุณอยู่แถวนี้แหละคิดว่า นี่ไงเห็นรอยละแต่ผมไม่เห็น ออร่าใครสักคนอ้าวบนหัวเอ้าว่าละตรงนี้จริงก็คือไปว่าคนเนี้ยเขาเอาอันนั้นมาฮิวตู้ก็ว่า ได้ไหมเนี่ยจิ้มเบ้เข้าไม้อ่ะเรียบร้อยเพื่อนโดนหลอกไปก่อนทีนึง อะไรวะเนี่ยพี่ว่าไม่ทัน ตีไปเลยเพื่อนไม่ต้องเอาอะไรมาก โอเคแล้วก็อ่าได้ไงเจอแล้วผมผมเจอพิกาล่าผมพิกาล่ากำลังดิ่งมาช่วยเพื่อน กำลังเข้าบ้านใหญ่ด้วยน่ะได้กี่โมงก่อนเนี่ยเอ้ยไม่ทัน อืมอ๋อคนนี้อยู่นี่เพื่อนคนนี้อยู่นี่จะดิ่งมาช่วยเพื่อนเหรอโอ้โหดิ่งช่วยเพื่อนจริงตีหลังมาไม่สนอะไรนั่นแหละมาแล้วก็อ๋อคนนั้นไปฮิวอยู่ไกล ทันไปเนี่ยคนนั้นน่าจะหายเจ็บก่อนป่ะน่ะเออไม่ไม่หายทุกคนไม่หายก็คือเขาฮิวไม่ไม่หายเจ็บพอดีคนนั้นไปใครอะไรจำไม่ได้ อืมหรือว่าหายแล้ววะอันนี้อันนี้ไม่ไม่ทราบจริง เอ้ยเดี๋ยวอ๋อคนนั้นไม่ได้หายเจ็บคนนั้นเป็นมิคล่าผมก็ผมก็ว่าใครอาจารย์ผมขอว่าเดินมาแถวแถวนี้ก่อนนะเพราะว่าเหมือนเขาวิ่งไปหาเพื่อนอะ วิ่งหาเพื่อนแถวแถวเนี้ยอ่านี่ไงว่าละวิ่งหาเพื่อนแถวนี้จริงแล้วก็อ่าเพื่อนไม่มองหลังนี้ก็ ไม่มองหลังนี้ก็โดนไปก่อนคนที่สองเราละคือวิ่งแบบไม่มองหลังก็เรียบร้อย มาคนนี้ก็เฟสสองซึ่งเอาจริงผมต้องรีบทำคนตายแบบเป็นคนได้นะไม่งั้นนี่คือชีวิตเราค่อนข้างแย่แน่ โอเคคนนั้นอยู่เครื่องนู่นแล้วก็นี่มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน ได้ไหมที่คิดว่าอาจจะได้อยู่นะอาจจะไม่เห็นตัวเราคิดว่า ไม่เห็นก็แย่แล้วโหลูกยี่งัดไปเลยก็คือกว่าเขาจะรู้ตัวก็แอบช้าแล้วนะแต่คือผมก็ใจไม่ดีไงเอาจริงๆได้ไหมเนี่ยตรงนี้คิดว่า งัดมาเอ้ยไม่ไม่เห็น นี่ปั่นต่อเนี่ยดิฉันเจ็บอยู่นี่ไงอันนี้ปั่นต่อจริงมันก็หลอกไปก่อนทีนึง เอ้าออกนี่แล้วอ๋อตอนนี้ที่ว่าวนไม้ต่อที่มันสายแบบวิ่งฉีก งัดมาเพื่อนเอ้ยเอาว่ะไอ้คนนี้อย่างเทพ งัดมาเพื่อนโอ้โหคนนี้เทพจัดแล้วก็เห็นทุกคนว่าปั่นต่ออยู่ได้อยู่ไหนว่าได้อยู่ ไม่ถึงอยู่นี่คิดว่าถึงอยู่ก็เล็งมาดีๆนี้คิดว่าแล้วก็งัดมา โบ้ไม่โดนเอาเป็นคนที่เก่งจริงอะหลบแบบอย่างเซียนเลยขนาดเราแบบงัดแบบไม่ตั้งตัวนะ เอ้ยอยู่หลังนี้ผมอยู่หลังนี้ เสียงชัดชัดชัดมากอ่าออกวันนี้ทุกคน เข้าไปก่อนไปเนี่ยอ๋อยังครับก่อนจากนั้นก็ ตีไปได้ก่อนดีไหม ทันอยู่นะเพราะว่าทันอยู่ตีป่ะ โอ้โหอยากกดคมคมโอ้โหมากเลยเก่งเก่ง งั้นอะไรวะไม่ไม่สนละบอกแล้วไม่สนแล้วมาฉะนั้นขอส่งกงคนนี้ก่อนนะแล้วก็ไปคุมเครื่องข้างๆได้ก่อนคือกว่าเราจะแขวนติดเดี๋ยวมันจะไม่ทันนี่ทันไปเนี่ยโอ้โหไม่ทันเครื่องเลยเครื่องสุดท้ายแล้วผมว่าน่าจะปั่นกันอยู่แถวเนี่ยเครื่องข้างหน้านี่ไงจะติดแล้วคน เครื่องในจะติดละจากนั้นก็เดินไปก่อนเพื่อน เดินมาตรงนี้ ปั่นอยู่ โบ๊ะอ้าวไปอยู่เลยเดี๋ยวก็ปั่นอยู่เครื่องนี้ออกไปไหนก็หมดแล้วเนี่ย อ๋อออกไปช่วยเพื่อนก่อน อ่าช่วยแล้วฮิวเลยป่ะเนี่ยจากนั้นก็ลากด้วยก่อนลากด้วยก่อน ฮิวเลยป่ะคิดว่าอ่าฮิวอยู่จริงแต่มุมนี้มันไม่น่าจะงัดโดนอะตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ งัดมาเพื่อน ไป เรียบร้อยโดนไปก่อน <laughs> โดนแบบดูโอดูโอโอ้โห เอาแต่เครื่องข้างๆจะติดนะผมว่าผมต้องรีบเล่นก่อนรีบทำคนตายไปก่อนไปกันเราแย่แน่ ไปคนนี้ก็เฟสสองว่ายังบอกว่าคนตายไม่ได้สักคนเลยคือต้องทำคนตายให้ได้คนหนึ่งก่อนไม่งั้นคือไม่งั้นคือแย่จริงมาแล้วเครื่องข้างๆล่ะคือเครื่องข้างตอนนี้ตอนแรกก็คือจะแบบจะติดอะนะอ่านี่ไงของจริงเพื่อนของจริง เฮ้ยเพื่อน งัดมาเอ้ยโดนด้วย <laughs> คุณบ้าอะไรแม่นกันแล้วโอเคที่เพื่อนก่อน อืมตอนนี้ก็คือพยายามว่าคุมเครื่องอะไรดีก่อนเอาเลยใครโดดหน้าต่างมาอ๋อมิคาร่าคนนี้ มิคาร่าคนนี้คือเขาก็ใกล้ตายนะแล้วก็เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยมองหลังด้วยฉะนั้นผมจะงัดใส่เขาไปเลย เนี่ยแบบตรงๆไปเลยน่าจะดิ่งช่วยเพื่อนป้าคนนี้คิดว่า เอาดิ่งช่วยเพื่อนจริงแล้วเอาเขาอยู่ไหนเนี่ยอ๋อวิ่งกลับโอ้โหดูว่าจะแบบ วิ่งฝืนช่วยเพื่อนอะไรอย่างงี้แปลว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะเล่นโอเคอยู่นะ เพื่อนอะไรเดี๋ยวเพื่อนหน้าต่างอยู่อีกฝั่งนึงโอ้โห มาคือถ้าเกิด ไม่มาช่วยเพื่อนนี่คือคนนั้นน่าจะตายคาเสาแน่เพื่อน หมาอ้ายไม่มองหลังโหไม่มองหลังอย่างนี้ก็อ่าหาเหลี่ยมงัดก่อนไม่รู้อ่ะไม่มองหลังคือเดาไม่ออกเลยอ่ะเรียบร้อย เนี่ยข้างหลังจะติดละอ่าช่วยกันก่อนแต่ไล่เดี๋ยวก่อนไล่วันนี้ก่อน เพื่อน โอ้โหนี่อะไรฝืนติดเหรอคือจะจะติดก็ไม่ติดดีๆคือฝืนเลยก็ไม่รู้เมื่อกี้ มาดิเพื่อนจะปั่นติดก็ไม่ปั่นติดทีดี เอามาแขวนคันนี้ไปก่อนแล้วก็ผมว่าสองคนนั้นจะฮีอยู่ตรงบ้านเล็กกันแหละแต่อาดีแกหูแล้วหายเจ็บกันไวมากเซตอะไรวะน่ะแป๊บๆคือแบบหายเจ็บคู่เลยโอเคฉะนั้นก็ให้วันนี้ตายไปก่อนแล้วก็อ่าได้ไงโอ้ช่วยกันเลยว่าเฮ้ยหมาดีเพื่อนแล้วก็ น่าจะ ปั่นต่อป่ะผมว่าไงก็ปั่นต่อชัวร์นี่ไงเดินดิ่งมาที่เครื่องกันหน่อยคิดว่า คือน่าจะฝืนปั่นต่อชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนจากนั้นก็ เพื่อนค่อยๆเดินมาเดินเดินมาเดินมา งัดเลย โดดไปเลยเอ้ยไม่โดดโอ้โหสั้นเกินเลย สั้นเกินหรือว่าเขายกยกหลบทันเมื่อกี้โอ้โหดูทรงได้สั้นเกิน อืมถือไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ แช่มาเอ้ยเดี๋ยวเราไม่มีเราไม่มีชาร์จพอที่จะแบบแช่มงแช่ไม้อะไรดี มาดิเพื่อนเอาแกต่อดี มาไอ้คนท้ายนี้ก็ งัดมาเอ้ยเรียบร้อยโดดด้วย <laughs> คนนี้ตอนแรกเหมือนจะโยกคมโยกเซียนแต่ก็โอเคเรียบร้อยถือว่าเท่อยู่ เอามาจะให้ได้สองคนก็ถือว่าเท่แล้วผม <laughs> อ่านี่ไงเจอพอดีเพื่อน มันเนียนปั่นตรงนี้เฉยเอาเพื่อนอะไรเนี่ยอยู่ดีวิ่งหาเรานี่ไม้ปะเนี่ยโอ้ไม้ด้วยเอาเราไปพับไม้ดีเพื่อนก็หลอกมาก่อนทีนึงเพื่อน อืมเอาขยิงขาขยิงขาก่อนสิด้วยเอาอย่างนี้เดินตีไปนานดีกว่าเนาะ <laughs> ไม่ต้องอะไรมากละขยิงขาแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าไม่มีตายงตายยากหรอก แล้วก็ยูจีนผมพี่เกียรติเลยผมตอนนี้ถ้าเกิดเขาเจอหลุมก็ถือไปดูของเขาแล้วกันแล้วก็ อืมโมลิมา อ่าได้ไงเจอพอดีหลุมข้างหน้ามันอะทำไมเขาวิ่งดิ่งไปเลยวิ่งแบบดิ่งมันรู้เลยอะ เอางี้เอาไงดีข้างหน้ามีไม้อยู่ เอาผมไปดูสักโบอ่าได้ไงเจอหลุมพอดี <laughs> โอเคตอนนั้นบอกเราถือไปดูของเขาโอเคไปก็เป็นยังไงบ้างสำหรับสายงัด sniper ของเราเนาะก็คือตอนแรกคิดว่าเหมือนมันจะไม่ค่อยได้เล่นนะแต่เอาเล่นเอาจริงๆคือแบบได้เล่นบ่อยอยู่แล้วก็มันแบบมันมากด้วยเนี่ยก็ขอบคุณที่ดูจนถึงตอนนี้ครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็จีจีผม
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい海が今でもうすぐもっともっとやぶから。